ลงทุนในหลักทรัพย์ทำให้เหมือนกับการเข้าหุ้นทำธุรกิจ ถ้าอยากทำธุรกิจทำไมไม่ซื้อหุ้น ภรรยาผมมีความคิดเหมือนคนไทยทั่วไปคืออยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง และมักจะถามผมว่าทำไมไม่คิดทำธุรกิจบ้าง ผมตอบว่าผมทำอยู่แล้ว ผมซื้อหุ้นในตลาดก็เป็นเจ้าของหรือหุ้นส่วนในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ บริษัทของเราดีๆทั้งนั้น เราเป็นเจ้าของบริษัทมาม่า วาโก้ ปูนซีเมนต์ ยางกู๊ดเยียร์ แบตเตอรี่ สาม เค บริษัทขายปลาทูน่าตาซีเล็ก นี่ก็ของเราทั้งนั้น เวลาผมไปจ่ายตลาด ถ้าเลือกได้ ผมก็จะอุดหนุนสินค้าจากบริษัทของเรา ผมยังไม่เห็นเหตุผลเลยว่า ผมจะก่อตั้งหรือทำธุรกิจของตนเองขึ้นมาทำไม ในเมื่อ หนึ่ง ธุรกิจของผมจัดตั้งใหม่ๆ ย่อมมีความเสี่ยงสูง ถึงแม้ว่าผมจะเคยขายหมากฝรั่งมาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ และมีความเข้าใจในการทำธุรกิจทางด้านการผลิต การตลาด และการเงิน จากปริญญา สาม ใบของผม แต่โอกาสที่ธุรกิจใหม่จะไปรอดถึง ห้า ปีนั้น มีสถิติที่แย่มาก นอกจากนั้นการเป็นเถ้าแก่ในธุรกิจขนาดย่อมก็ไม่ใคร่สนุกนัก สอง ถึงธุรกิจใหม่จะไปได้ แต่ผลตอบแทนก็อาจไม่สูงเท่าที่ควร เพราะในแต่ละธุรกิจจะมีผู้นำเท่านั้นที่จะทำกำไรได้เหนือกว่าคู่แข่ง โอกาสที่จะทำให้ธุรกิจเป็นผู้นำได้มีน้อย ใช้เวลานาน คนที่ประสบความสำเร็จอย่างเช่น กลุ่มสหพัฒน์อย่างคุณเทียมโชควัฒนานั้น นับนิ้วได้ไม่ครบ และเป็นที่อิจฉาของใครต่อใคร สาม แต่สำหรับผมแล้ว ผมไม่อิจฉาคุณเทียมเลยที่สามารถทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จขนาดนี้ เพราะผมสามารถที่จะเป็นเจ้าของหรือหุ้นส่วนในบริษัทของคุณเทียมที่ประสบความสำเร็จเป็นผู้นำอยู่แล้วได้ทันที โดยการซื้อหุ้นในบริษัทที่ดีของกลุ่มสหพัฒน์ ยิ่งไปกว่านั้น ราคาที่ผมซื้อขอประทานโทษ ถูกกว่าที่คุณเทียมลงทุนเองเสียอีก นั่นก็คือราคาหุ้นต่อราคาตามบัญชี หรือ พี บี Ratio ของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มสหพัฒน์ ส่วนใหญ่มีค่าต่ำกว่า หนึ่ง เท่าในปัจจุบัน ถ้าคุณงงว่า พี บี Ratio คืออะไร คำตอบง่ายๆก็คือ Price คือราคาหุ้นที่คุณจ่าย ส่วน Book ก็คือราคาหุ้นที่เจ้าของเดิมอย่างคุณเทียมลงทุนตั้งแต่แรก ถ้าคุณเทียมยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้คงน้ำตาตก ผมไม่อิจฉาคุณเทียมเลย คุณเทียมจะต้องอิจฉาผม ธุรกิจส่งออกคือความหวัง ผมมีเพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมคนหนึ่ง ชื่อกิมฟุย หลังจากเรียนจบ กิมฟุยก็ทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนที่จะผันตัวมาทำกิจการเอง เป็นผู้รับเหมางานทำระบบไฟฟ้าให้แก่อาคารสำนักงานจนร่ำรวย มีเงินพอสมควร วันหนึ่ง กิมฟุยโทรมาปรึกษาผมว่า ตอนนี้ถ้ามีเงินควรทำอะไรดี เพราะงานที่ทำอยู่ซบเซา อาชีพเถ้าแก่ต้องมองหาโอกาสทางธุรกิจ ผมแนะนำไปว่าควรทำอะไรเกี่ยวกับการส่งออก เพราะการลดค่าเงินบาทเศรษฐกิจตกต่ำ กำลังซื้อในประเทศมีน้อย ต้องพยายามส่งออก เพราะเราได้เปรียบทางด้านต้นทุนการผลิต กิมฟุยตอบว่า ไม่รู้ทำอะไร กูทำไม่เป็น ผมเสนอต่อว่าทำไมไม่ลองซื้อหุ้นส่งออกดีๆในตลาดหลักทรัพย์ เพราะพวกนี้ก็คือผู้ส่งออกที่ประสบความสำเร็จแล้ว ซื้อหุ้นเขาก็เหมือนลงทุนทำส่งออกเหมือนกัน แถมหุ้นบางตัวขายถูกกว่าที่เจ้าของเดิมลงทุนเองซิอีก กิมฟุยแย้งว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะถ้าเขาทำเองเขาคุมเงินคุมธุรกิจได้ แต่ถ้าให้ไปซื้อหุ้นอาจถูกเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ไส้ฟ่อนเงินโกงหรือโกงเงินผมได้ ผมตอบว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ ถ้าซื้อหุ้นบริษัท เรื่องความซื่อสัตย์ความโปร่งใสของผู้บริหารเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณา แต่อย่างไรก็ตาม หุ้นบริษัทดีๆก็ยังมีอยู่ ดูเหมือนว่ากิมฟุยจะไม่ซื้อความคิดผม เพราะก่อนวางสาย กิมฟุยบอกว่ากูเล่นหุ้นไม่เป็น ผมพูดว่างั้นก็ฝากธนาคารกินดอกไปก่อนแล้วกัน กิมฟุยอาจจะถูก ถ้าความคิดยังไม่สุกงอม อย่าเพิ่งเล่นการลงทุนในหุ้น เพราะการเล่นหุ้นนั้นต้องการความมั่นคงในความคิดสูงมาก ต้องมีสไตล์การเล่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงกลับไปมา ต้องทำนานพอถึงจะเห็นผล มีเพื่อนคนหนึ่งสนใจและชักชวนให้ผมเลี้ยงกุ้งกุลาดำ เพราะฟังมาว่าสามารถทำกำไรได้มาก ลงทุนบ่อละ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท คืนทุนภายในระยะเวลาหนึ่งปี เพราะราคากุ้งขึ้นมหาศาล เนื่องจากเป็นสินค้าส่งออกที่กำลังเป็นที่ต้องการสูง ราคาขายเป็นดอลลาร์ ทำให้พ่อค้ากุ้งจ่ายเงินซื้อกุ้งในราคากิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ผมฟังแล้วเห็นว่าเป็นไปได้ ที่จริงผมซื้อหุ้นบริษัทที่ส่งออกกุ้งไว้หลายบริษัท ทำกำไรมาพอสมควร แต่เรื่องที่จะลงทุนไปทำนากุ้งเองยังไม่เคยคิด แต่ผมมีความเห็นว่าในภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้น ย่อมก่อให้เกิดมหันตภัยต่อบางธุรกิจ ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสของอีกหลายๆธุรกิจ อย่างที่ภาษาจีนเขียนคำว่าวิกฤต โดยการรวมคำว่าภัยอันตรายกับคำว่าโอกาสเข้าด้วยกัน โอกาสของการลงทุนทำบ่อกุ้งและประสบความสำเร็จ ผมคิดว่ามีแน่ แต่มีความเสี่ยงก็ไม่น้อย เหนือสิ่งอื่นใดผมเห็นว่าโอกาสที่จะเปิดให้กับคนที่อยู่ในตำแหน่งที่จะฉกฉวยได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่จะรวยจากการเลี้ยงกุ้งได้ ควรจะเป็นคนที่เลี้ยงกุ้งอยู่แล้ว ส่วนคนที่เห็นว่ากุ้งกำลังไปได้ดีแล้ว ค่อยเริ่มเข้าไปเลี้ยงนั้น อาจจะสายเกินไป คิดได้ดังนี้แล้ว ผมก็เลิกความคิดที่จะเลี้ยงกุ้ง แต่กลับไปซื้อหุ้นโชติวัฒน์ซึ่งเป็นผู้ส่งออกกุ้งรายใหญ่เพิ่มเติม หุ้นก็ดีอย่างนี้เอง ทำได้เร็ว ไม่ต้องมีกิจกรรมอะไรมากมาย ซื้อเสร็จกลับบ้านนอนหลับสบาย และไม่ต้องเก็บไปฝันว่าจะต้องไปป้อนอาหาร ลงอวนจับกุ้ง หรือต้องผวาว่ามีใครมาลักขโมยกุ้งตอนตีสี่ ขณะที่เรากำลังหลับสบายอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพ สำหรับผมแล้ว ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ผมมองที่ตลาดหุ้นก่อน เพราะตลาดหุ้นเป็นแหล่งรวมของมหันตภัยและโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นกับธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าผมยืนอยู่ที่ตลาดหุ้น ก็หมายความว่าผมกำลังยืนอยู่ในตำแหน่งที่จะฉกฉวยโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในแทบจะทุกธุรกิจ